ชิ้นใหญ่ไปเหรอ
ใช้ฟันกรามฟิลใช้ฟันกราม เออใช้ฟันกรามกัดเออ
แม่ไม่กล้าปล่อยอ่ะเนี่ยมันมีใยอยู่อ่ะ เออกลืนทั้งใยเลยทีเนี้ย
ดูท่าขอกินส้ม เอาอีกไหมเอาอีกคะอยากกินอีกคะ
เห็นไหม
เน่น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  เน่นพอแล้ว
พอแล้วแม่กิน